Hello student วันนี้นะครับพบกับมาสเตอร์วัฒนยูเชยองการนะครับ สอนวิชาพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จะเป็นการทบทวนความรู้เดิมและเพิ่มเติมให้นะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน เดี๋ยวครูก็มีคลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับ ไปกันเลย
ความสำคัญและการพัฒนาทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้นของเด็กและเยาวชน การดำเนินชีวิตในแต่ละวันของความสำคัญและการพัฒนาทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้นของเด็กและเยาวชน การดำเนินชีวิตในแต่ละวันของคนเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะการเคลื่อนไหวระดับเบื้องต้น ซึ่งควรมีความถูกต้อง เพื่อจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครับ ทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้น หมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานของมนุษย์ โดยที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ จะต้องทำงานประสานกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับ พื้นฐานการเคลื่อนไหวแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ได้แก่ แขน ขา และแกนกลางลำตัวเป็นท่าทางต่างๆในชีวิตประจำวัน เช่น เดิน กระโดด วิ่ง นั่งเก้าอี้ ยกของ และ สอง การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก เช่น ปาก นิ้วเท้า ข้อมือ นิ้วมือ ใช้ในการหยิบจับแปรงสีฟัน จับช้อนอาหาร โบกมือ เป่าลูกโป่ง เป็นต้นครับ การเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นการฝึกการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานจึงเป็นสิ่งจำเป็น โดยเฉพาะการฝึกฝนในวัยเด็ก อันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการวางพื้นฐานที่ถูกต้อง ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาด้านร่างกายและสมองที่ดีต่อไปยังไงล่ะครับ สำหรับทักษะการเคลื่อนไหวที่ควรฝึกปฏิบัติให้ชำนาญประกอบด้วย การเดิน การวิ่ง การก้มตัว และการเคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีน้ำหนักด้วยการดึงหรือการดัน นอกจากนี้ควรมีทักษะในการจัดท่าทางให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นท่ายืน ท่านั่ง ท่ายกและแบกสิ่งของที่มีน้ำหนักเป็นต้น ทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น สามารถพัฒนาด้วยลักษณะการเคลื่อนไหวได้สามรูปแบบคือ หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายขณะหยุดนิ่งหรือแบบอยู่กับที่ เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้ย้ายตำแหน่ง เช่น การเหวี่ยงและการโยก การงอและการเหยียด การบิดและการหมุน การทรงตัวครับ สอง การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ เป็นการเคลื่อนย้ายร่างกายจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง ได้แก่ การเดิน การวิ่ง การกระโดด การกระโดดเขย่ง การสไลด์ การควบม้าเป็นต้น สาม การเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์หรือวัตถุ คือการใช้ร่างกายควบคุมวัตถุในขณะเคลื่อนไหว เช่น การขว้าง การจับ การเตะ การตีด้วยวัตถุหรืออุปกรณ์ เป็นการทำงานประสานกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ ซึ่งสามารถนำไปสู่ทักษะของการเล่นกีฬาได้ครับ การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กจะต้องมีความเหมาะสมกับอายุ โดยอายุระหว่าง สี่ถึงเก้า ปี ควรฝึกทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ทั้งการเคลื่อนไหวในขณะหยุดนิ่ง การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ และการเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์ ให้สามารถทำได้อย่างถูกต้อง จากนั้นเมื่ออายุ สิบถึงสิบสาม ปี จึงค่อยส่งเสริมทักษะที่ถนัดเพื่อไปเสริมสร้างการออกกำลังกาย และอาจนำไปสู่การเล่นกีฬาในอนาคตได้ อย่างไรก็ตาม การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กควรอยู่บนพื้นฐานของความสนุกสนาน ไม่น่าเบื่อ และมีรูปแบบที่ง่าย ไม่ซับซ้อน ซึ่งจะทำให้เด็กเคลื่อนไหวได้ดีในชีวิต
ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ ในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนฝึกท่อง conversation ก่อนนะครับ Let's go.
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ครูก็มีเพลงออกกำลังกายนะครับ ให้นักเรียนได้ฟังนะครับ ให้นักเรียนได้ร้องตามหรือจะเต้นตามก็ได้นะครับ ไปลองฟังกันดูนะครับ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระต่ายว่องไว
เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหนึ่งเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสองเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสามเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสี่เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำห้าเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหก เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำเจ็ด เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำแปด พวกเราแคล่วคล่องว่องไว ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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  ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระทิงวิ่งชน
วิ่งซ้อนหนึ่ง วิ่งซ้อนสอง วิ่งซ้อนสาม วิ่งซ้อนสี่ วิ่งซ้อนห้า วิ่งซ้อนหก พวกเราสนุกจัง
อันนี้ก็จะเป็นการลับสมองนะครับให้นักเรียนได้ฝึกสังเกต
สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับ แล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับ
ฝึก คิดวิเคราะห์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม ลับสมองรองเชาวน์ปัญญา กับการฝึกคิดฝึกวิเคราะห์ แล้วก็การใช้ทักษะด้านต่างๆนะครับผม เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ น้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผมผลไม้ในข้อใดต่อไปนี้ไม่มีเงานะฮะ น้องๆดูเงาของผลไม้ที่อยู่ด้านหน้านะฮะ มีทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกัน กอไก่ ขอไข่ แล้วก็คอควาย ผลไม้ใดไม่มีเงานะฮะ จับเวลานะครับผม ลุยหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่นะครับผม แอปเปิลไม่มีเงาข้อที่สองนะครับผม ภาพที่หายไปคือภาพในข้อใดระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่หรือว่าคอควายหมดเวลานะครับ คำตอบคือกอไก่ ข้อที่สามนะครับผม น้องๆลองคิดวิเคราะห์ดูว่าคานสามอันนี้ตัวที่ยืนอยู่ตัวไหนหนักที่สุดนะครับผม ตัวไหนหนักที่สุดระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่สี่นะครับผม ผักในข้อใดต่อไปนี้มีจำนวนพยางค์หรือว่าจำนวนคำน้อยที่สุดหมดเวลานะครับ คำตอบคือข้อคอควาย กอไก่เนี่ยคือมะเขือเทศมีสามพยางค์นะครับ ขอไข่คือกระเทียม สองพยางค์ งองูคือแครอท สองพยางค์ ส่วนข้อคอควายเนี่ยพริกมีหนึ่งพยางค์ ข้อที่ห้านะครับผม ภาพใดต่อไปนี้คือไล่จับแมลงหมดเวลานะครับ คำตอบคือข้อขอไข่ ข้อที่หกนะครับผม ภาพในช่องว่างควรเป็นภาพในข้อใดนะฮะ มีวงกลมอยู่สองวงก็คือวงกลมสีชมพูกับวงกลมสีดำ วงกลมสีชมพูเนี่ยมีหนอน วงกลมสีดำเนี่ยมีแอปเปิลนะฮะ ส่วนเครื่องหมาย question mark ตรงกลางเนี่ยควรจะเป็นภาพในข้อใดระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่ แล้วก็คอควายนะครับผมให้เวลาคิดเจ็ดวินาทีนะครับลองคิดวิเคราะห์ดูจับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อคอควายนะครับผมหนอนบวกแอปเปิลก็คือหนอนกินแอปเปิล ข้อที่เจ็ดนะครับผมภาพใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่ทุกข้อเนี่ยเป็นการเก็บขยะแต่ว่ากอไก่เนี่ยเป็นการเป็นเกษตรกรนะครับ ข้อที่แปดจงนับเลขทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน หมดเวลานะครับผมเฉลยคือบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับสิบเอ็ด ข้อที่เก้านะครับจงเติมข้อความให้สมบูรณ์เดินตามหลังผู้ใหญ่จุดจุดจุดไม่กัด เฉลยข้อที่เก้าก็คือกอไก่เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบภาพที่หายไปคือภาพในข้อใด กอไก่ ขอไข่ คอควายพร้อมแล้วก็จับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมคำตอบคือข้อขอไข่นะฮะจิ๊กซอว์ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมฝึกสมองประลองปัญญาเพิ่มเชาวน์ปัญญากับเกมคิดที่แสนสนุกนะครับผมพี่วีฝากการบ้านให้น้องๆได้ฝึกคิดฝึกตอบกันหนึ่งข้อ
ยังอยู่ในเรื่องของสมรรถภาพทางกายและกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ เรามาดูนะครับ สมรรถภาพทางกายหมายถึงอะไร สมรรถภาพหมายถึงนะครับ ความพร้อมของร่างกายในการออกแรงปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานต่างๆได้ตามความต้องการนะครับ เรามาดูนะครับ องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกายประกอบด้วยความสามารถด้านต่างๆ ดังนี้นะครับ ไปดูกันเลย Let's go Number one ความแข็งแรง strong หมายถึง สภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ออกแรงกระทำต่อวัตถุในการปฏิบัติกิจกรรมได้ดีโดยการยก การดึง การดัน เคลื่อนย้ายสิ่งของ ตัวอย่างการยกนะครับ ยกโต๊ะ การยกเก้าอี้นะครับ การดึงก็คือนะครับ คือการทำให้วัตถุเข้าหาตัวเอง อย่างเช่น การเล่นกิจกรรมกีฬาชักเขย่อก็จะเป็นการดึงนะครับ ต่อไปการดันก็จะเป็นการผลักสิ่งของให้สิ่งของออกไปหาออกห่างจากตัวเองนะครับ อย่างเช่น การดันรถ การเข็นจักรยานนะครับ เป็นต้น Number two ความทนทานหมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถออกแรงปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ เช่น การโหนบาร์นะครับ ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาทีนะครับ บางคนอาจจะได้ สิบ วิ บางคนอาจจะได้ ยี่สิบ วินะครับ กล้ามเนื้อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ หรือจะเป็นการวิ่งในระยะทางไกลนะครับ Number three นะครับ ความเร็ว speed นะครับ หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถเคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงาน โดยมีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยระยะเวลาสั้นๆนะครับ อย่างเช่น การเดิน การวิ่งนะครับ เป็นต้น Number four ความอ่อนตัวนะครับ หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายในการปรับสภาพการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อให้มีการยืดหยุ่น เพื่อตอบสนองการปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานด้วยท่าทางต่างๆได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนนะครับ ความอ่อนตัวส่วนมากนะครับ จะอยู่ในกีฬายิมนาสติกนะครับ ก็จะมีการฉีกขา เตะขานะครับ การเอนตัวไปด้านหลัง การก้มตัวไปด้านหน้านะครับ Number five การทรงตัว Balance หมายถึง ความสามารถในการควบคุมและบังคับลักษณะท่าทางในขณะที่เคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆด้วยท่าทางที่มั่นคงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ การปั่นจักรยาน การเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็มีการวางหนังสือไว้บนศีรษะแล้วเดินนะครับ Number six พลัง power หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายในการออกแรงผลักดันวัตถุหรือยกวัตถุให้เคลื่อนที่นะครับ ตัวอย่างเช่น ยกโต๊ะ ยกเก้าอี้นะครับ ก็จะเป็นพลังแขน การเตะฟุตบอลนะครับ ก็จะเป็นพลังขาเป็นต้นนะครับ กิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเกิดความแข็งแรง มีสุขภาพดี สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ซึ่งสามารถกระทำได้โดยการปฏิบัติกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ มาดูนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ท่านะครับ ยืนนั่ง ลักษณะตามรูปเลยนะครับ นักเรียน วิธีปฏิบัติ ยืนตรง มือวางเหนือเข่าทั้งสองข้าง ย่อเข่าลงเล็กน้อย ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ อ่า อันนี้คือการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับ
คลิปนี้นะครับจะเป็นการเสริมสร้างพลังขาชื่อว่าท่ายืนนั่ง ให้นักเรียนนะครับ ยืนกางขากว้างเท่ากับช่วงไหล่ของตัวเอง แล้วนั่งย่อลงไปเล็กน้อย มือนะครับวางไว้บนเข่า ค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ตัวอย่างด้านข้างนะครับ ย่อประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ประมาณนี้ มือวางไว้บนเข่าค้างไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนปฏิบัติพร้อมกับมาสเตอร์เลยนะครับ ยี่สิบ วินาที นั่งย่อลงไปนะครับ มือวางไว้บนเข่า เริ่มนับแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ปฏิบัติกันได้ไหมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
สรุปนะครับ สมรรถภาพทางกายเป็นความสามารถของร่างกายในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างยาวนาน ไม่เหนื่อยง่าย ซึ่งการมีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับ จะช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวและปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นจึงควรสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ การบ้านของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับอัดคลิปวิดีโอนะครับ ปฏิบัติท่ายืนนั่งค้างไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วส่งคลิปมาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คุณครูขอน้ำหนักและส่วนสูงของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนพิมพ์มาในข้อความนะครับ หรือในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ